อยากลดไขมันแต่ไปกินข้าวน้อยๆ ตัด carb แต่ไม่ลดเราอาจจะโฟกัสผิดจุดอยู่นะคะ เพราะการลดไขมันเนี่ยเราจะต้องทำให้แคลอรี่ติดลบให้ได้ แต่แคลอรี่ติดลบให้ได้เนี่ยมันก็จะมี 2 ส่วนด้วยกันก็คือแคลอรี่ที่เข้ามาจากอาหารแล้วก็เครื่องดื่มที่คุณกิน กับแคลอรี่ที่ออกไปก็คือสิ่งที่ร่างกายเผาผลาญในแต่ละวัน คนส่วนใหญ่เนี่ยไปโฟกัสการออกกำลังกายให้มากขึ้น เพื่อให้เราเผาผลาญแคลอรี่ได้ดี ซึ่งก็คือเป็นสิ่งที่ดีค่ะ แต่ถ้าเราอยาก burn มากขึ้นเนี่ยโฟกัสในพลังงานที่เหลือค่ะ ที่ไม่ใช่การออกกำลังกาย ตรงนี้เราจะเพิ่มการเผาผลาญยังไงบ้างหนึ่งก็คือกินโปรตีนให้มากขึ้นค่ะ เพราะว่าโปรตีนเนี่ยเผาผลาญแคลอรี่ได้มากกว่า carb หรือไขมันนะคะ แล้วก็แค่เปลี่ยนแค่นี้เนี่ยอาจจะทำให้การเผาผลาญของเราเนี่ยเพิ่มขึ้น 100-150 แคลเลย ที่ 2 ค่ะก็คือเคลื่อนไหวให้มากขึ้นนอกยิมนะคะ อย่างเช่นเดินหลังมื้ออาหารประมาณสัก 10 นาที ยืนแทนการนั่งนะคะ แล้วก็ขยับตัวบ่อยๆ อาจจะเพิ่มได้กว่า1,000แคลเลย และส่วนสุดท้ายนะคะก็คือ BMR เน้นสร้างกล้ามเนื้อค่ะ เพราะว่ากล้ามเนื้อเนี่ยจะช่วยเพิ่มการเผาผลาญขณะที่เราพักนะคะ รวมทั้งนอนหลับให้เพียงพอ ลดความเครียด ดื่มน้ำให้พอ ทุกอย่างนี้นะคะ ก็จะทำให้ระบบเผาผลาญของคุณเนี่ยค่อยๆ ดีขึ้น โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องกินน้อยๆ คุณก็สามารถที่จะลดได้ ถ้าอยากรู้วิธีการนะคะ อยากได้ตารางอาหารเลย ว่าต้องกินแต่ละมื้ออะไรยังไงบ้างตามค่า BMR ของตัวเอง คอมเมนต์ว่า BMR เดี๋ยวเราส่งตาราง 30 วันให้เลยค่ะ